เสียงแหลม Kane V3 นะครับ วันนี้เราจะมาแกะออกให้ดูเขาว่าไว้ข้างในเป็นไทเทเนียม ไหนดูซิจริงหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ body นะครับก็สวยนะครับ หน้ากากเหมือนแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่งนะครับผมงานเรียบร้อยนะครับ finishing ดีมาเรามาแกะกันนะครับผมตัวนี้มาแล้วครับ ตัวนี้นะครับบอยเป็นไทเทเนียมนะครับ เห็นชัดเลยนะครับ สีวัสดุนะครับนี่ไทเทเนียมนะครับมีความแกร่งกว่าปกตินะครับ แล้วก็ให้ย่านเสียง high นี่ตอบสนองได้ดีกว่าทั่วไปเลยนะครับ ส่วนลวดนะครับของ Kane ตัวนี้ใช้เป็น CCAW นะครับ เป็นมีเนียมชุบทองแดง ซึ่งมีเดียมนี่มีคุณสมบัตินะครับ ตอบสนองเสียงสูงนี่ได้ดีมากๆเลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับราคาไม่สูงนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับผม ตัวหนึ่งนะครับราคาแค่ 540 บาทนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับยี่ห้ออื่นที่เป็น Voice ธรรมดานะครับ เสียงต่างกันเยอะมากนะครับ มีโอกาสลองหามาฟังกันนะครับผม ในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ